วิธีล้างทำความสะอาดแว่นง่ายๆ ไม่ต้องง้อร้าน สวัสดีค่ะบุฟเฟ่หมอแว่นตาศาลายาค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการล้างแว่นตายังไง ให้ใสสะอาดเหมือนไปล้างที่ร้านเลยค่ะ วิธีง่ายๆในการทำความสะอาดแว่นด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ อันดับแรกเลยคือถ้าเรามีเครื่องล้างแว่นอยู่แล้ว เราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องล้างแว่น ก็สามารถนำภาชนะที่สามารถใส่น้ำแล้วท่วมตัวแว่นนำมาเตรียมไว้เลย จากนั้นหยดน้ำยาล้างจาน หนึ่งถึงสอง หยดลงไป ผสมให้เข้ากันก่อนนะ อย่าหยดน้ำยาลงที่ตัวผิวเลนส์เป็นอันขาด เมื่อเราผสมน้ำยากับน้ำเข้ากันแล้วก็นำแว่นนะคะลงไปล้างทำความสะอาดได้เลย ค่อยๆถูนะคะ แล้วเมื่อเราเห็นว่ามันไม่มีคราบมันเกาะอยู่ที่ตัวแว่น ก็ให้นำตัวแว่นไปล้างด้วยน้ำเปล่า สามารถเปิดจากก๊อกได้เลย ล้างทำความสะอาดจนแน่ใจว่าน้ำยาไม่หลงเหลืออยู่แล้วนำทิชชู่มาซับทำความสะอาด เช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดที่ตัวเลนส์ ทริคสำคัญในการเช็ดเลนส์ เวลาที่เราใช้ผ้าเช็ดเลนส์ให้ถูออกไปด้านใดด้านหนึ่ง อย่าถูวนเพราะคราบสกปรกจะไม่ไปไหนเพียงแค่นี้ก็ได้แว่นที่ใสสะอาดเหมือนไปล้างที่ร้านแล้วค่ะ ใครที่ไม่สะดวกนำแว่นไปล้างที่ร้านหรือไม่เคยล้างแว่นเลย ลองนำเทคนิคนี้ไปล้างดูนะคะ